สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Dawn ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ โดยเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ หน้าไพ่คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะดูมันจะมีกฎข้อบังคับมาจำกัดในการทำงานของคุณมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับทำให้คุณไม่สามารถเลือกวิธีการหรือได้ทำกับเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้จริงๆ ซึ่งบางท่านน่ะอาจจะไปเริ่มต้นมองหาช่องทางการงานใหม่ๆเพิ่มขึ้นอยู่ก็ได้นะครับเนี่ย ส่วนในเรื่องการเงินนั้น คุณก็มีกำลังใจที่ดีเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินหน้าไปลงทุนทำสิ่งต่างๆที่คุณตั้งใจเอาไว้อยู่นะครับ คุณก็สามารถลุยทำกับมันได้เลยนะครับ เพราะมันจะมีความสำเร็จรอคุณอยู่ด้วยนะเนี่ย และในเรื่องความรักอ่ะพวกคุณก็ยังมีความรักใคร่ที่ดีระหว่างกันอยู่นะ หากมีปัญหาติดขัดอะไรกันขึ้นมา ก็สามารถพูดคุยแก้ไขปัญหากันได้อยู่นะครับ และถ้าหากว่าต้องอยู่ห่างไกลกันแล้วก็การพูดคุยติดต่อกัน ไม่ทำตัวดูห่างเหินกันเกินไปอ่ะมันก็จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆทางความรัก ไม่ให้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะมีความรักเข้ามาอยู่บ้างนะ แต่ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเปิดใจให้กันสักเท่าไหร่นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ คุณก็จะมีแรงกายแรงใจในการทุ่มเททำงานของคุณอย่างเต็มที่อยู่นะ แต่อาจจะต้องระวังความตั้งใจที่มันมากเกินพอดีไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ จนทำให้เกิดความเครียดกังวลขึ้นมาได้นะ แต่ถ้าหากว่าความมุ่งมั่นของคุณตรงนี้มันอยู่บนความพอดีเหมาะสม ไม่หนักเหนื่อยเกินไปมากแล้วก็คุณก็สามารถไปเริ่มต้นลุยทำกับงานที่ตั้งใจเอาไว้อยู่ได้เลยนะครับ แล้วในเรื่องการเงินน่ะ คุณจะมีรายรับรายได้ที่ดี ซึ่งก็ช่วยให้คุณมีความมั่นคงที่ดีมากขึ้นทำให้หลุดจากปัญหาทางการเงินต่างๆที่เคยมีมาก่อนได้นะ แล้วพอคุณมีสิ่งดีๆเป็นพื้นฐานของคุณแล้วเนี่ย คุณก็จะเริ่มมีไอเดียใหม่ๆที่อยากจะไปลงทุน หรือเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างเต็มที่เลยนะ ส่วนในเรื่องความรักอ่ะ คุณควรจะทำใจปล่อยวาง ไม่ไปคาดหวังตั้งใจกับเรื่องความรัก หรือจากตัวคนรักมากเกินไปนะครับ เพราะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน เกิดขึ้นกับเรื่องความรักของคุณได้อยู่เสมอนะ เนี่ยคุณเลือกมองหาความสุขแบบสันโดษ โดยไม่ต้องไปยึดติด หรือเรียกร้องอะไรจากคนรักของคุณเนี่ย มันน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนคนโสดอ่ะอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนใจจากคนที่มองมองกันอยู่นะ เพราะมีความไม่ได้ดังใจเกิดขึ้นมาระหว่างกันในช่วงนี้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ ดูคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ จริงจังกับงานที่ทำมากเกินไปสักหน่อยนะครับ พอมีปัญหาติดขัดที่ไม่สามารถเดินหน้าต่อได้แล้วอ่ะ คุณก็จะมีความเครียดกังวลมากเป็นพิเศษนะ หรือไม่ก็อาจจะมีความมุทะลุในการทำสิ่งที่ต้องการให้ได้อย่างเดียวเลยอ่ะ จนไปเกิดปัญหาความขัดแย้งกับคนอื่นขึ้นมาได้นะ แล้วในเรื่องการเงินน่ะ คุณอาจจะตามใจตัวเองในการใช้เงินสนองความต้องการของคุณมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ยังไงก็ควรจะมีการกำหนดขอบเขต มีลิมิตในการใช้จ่ายเอาไว้บ้างนะ แล้วบางท่านน่ะอาจจะไปทำสัญญากู้ยืมทางการเงินหรือไม่ก็มีรายรับรายได้เข้ามาจากคนรักของคุณก็ได้นะ ส่วนในเรื่องความรักนั้นคุณจะเริ่มปล่อยวางเอาตัวออกมาจากปัญหาความวุ่นวายที่เคยมีในความรักไปนะครับโดยจะไปเลือกมองหาสิ่งดีๆที่ทำให้คุณมีความสุขแทนที่จะต้องมาหนักเหนื่อยเสียใจกับความรักอยู่นะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ชอบใจจากการที่ตัวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่คิดจะเร่งรีบเดินหน้าพัฒนาความรักอย่างจริงจังสักทีนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ คุณก็มีกำลังใจที่ดีในการเดินหน้ารับผิดชอบงานของคุณอยู่นะครับโดยบางท่านนะอาจจะมีแนวคิดไอเดียใหม่ๆที่จะไปเริ่มต้นทำกับมันอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่เนี่ยมันจะมีความคลาดเคลื่อนเปลี่ยนแปลงหรือมีความล่าช้าที่คุณไม่สามารถไปแก้ไขเร่งรัดอะไรกับมันได้นะครับในช่วงนี้ก็คงทำได้เพียงแค่รอคอยกับมันไปก่อนนะ และในเรื่องความรักอ่ะคุณจะมีสิ่งที่ดูยุ่งวุ่นวายให้ต้องจัดการทำในชีวิตค่อนข้างมากอยู่นะครับจนทำให้ความสัมพันธ์ดูตึงเครียดไม่ค่อยมีความหวานชื่นให้กันสักเท่าไหร่อ่ะ ส่วนคนโสดอ่ะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับเรื่องความรักเพราะมีสิ่งอื่นให้ต้องไปสนใจทำกับมันมากกว่านะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะมันก็ยังมีความมั่นคงที่ดีมีผลตอบแทนรายรับที่ดีให้กับคุณได้อยู่นะแต่ถ้าจะมีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องทางใจจากกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่มาสร้างความอึดอัดไม่ชอบใจให้แก่คุณมากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินหรือมีโชคลาภเข้ามาแบบลับๆเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยออกมาได้นะครับ หรือมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดๆที่คุณต้องจำใจไปยุ่งเกี่ยวทางกับมันอยู่ก็ได้นะครับเนี่ยและในเรื่องความรักอ่ะคุณจะมีความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวยึดมั่นทำในสิ่งที่คุณตั้งใจเลือกกับมันไปแล้วนะครับหากมีปัญหาง้องงอนกันอยู่อ่ะคุณก็จะไม่ยอมอ่อนข้อผ่อนปลนให้กับคนรักสักเท่าไหร่นะหรือถ้ามีปัญหาปากเสียงกันแล้วก็คุณก็จะมีความยึดมั่นยืนกรานในความคิดของตัวเองค่อนข้างมากเลยนะครับ ส่วนคนโสดอ่ะก็จะวางตัวนิ่งๆรักษาท่าทีเพราะยังไม่เปิดใจไว้ใจกับคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะคุณก็มีแรงกายแรงใจที่ดีในการทุ่มเททำงานของคุณได้อย่างเต็มที่อยู่นะครับหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมามันก็ไม่เกินความสามารถในการควบคุมแก้ไขของตัวคุณไปได้นะครับ แถมคุณยังเด่นในเรื่องการเจรจาทำข้อตกลงหรือพูดคุยไกล่เกลี่ยในปัญหาทางการงานที่เกิดขึ้นระหว่างกันนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนั้นคุณจะมีสิ่งที่อยากได้อยากใช้จ่ายกับมันมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะแล้วก็เรื่องการวิ่งเต้นเดินเรื่องในสิ่งที่เป็นความลับหรือเป็นอะไรที่เป็นสีเทาๆอ่ะมันก็มีความสำเร็จที่ดีรอคุณอยู่ด้วยนะครับเนี่ย และในเรื่องความรักอ่ะแม้จะดูราบเรียบไม่หวือหวาแต่มันก็มีความมั่นคงที่ดียังสามารถเชื่อมั่นไว้ใจกันได้อยู่นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะคุณก็ควรจะเติมความหวานให้กันบ้างเพื่อป้องกันความจืดชืดน่าเบื่อและความห่างเหินเงียบเหงาที่จะเกิดขึ้นเอาไว้บ้างนะส่วนคนโสดเนี่ยจะพบรักกับคนที่คุณถูกใจแต่ยังไม่มีความเร่งรีบและคอยดูท่าทีกันด้วยความรอบคอบอยู่นะครับ ณไพ่คนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะคุณจะมีความมุ่งมั่นเข้มแข็งมีกำลังใจในการลุยทำงานที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่นะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาคุณก็จะไม่ยอมแพ้แล้วก็สามารถฝ่าฟันทำกับมันจนสำเร็จได้ในท้ายที่สุดนะครับส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณจะได้รับไมตรีจิตที่ดีมีการหยิบยื่นความช่วยเหลือหรือมอบโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามานะครับซึ่งไพ่ก็มาเตือนคุณให้มีความรอบคอบโดยมองดูถึงจุดประสงค์หรือเงื่อนไขบางอย่างที่เขากำหนดเอาไว้ให้คุณด้วยนะครับ ซึ่งบางทีเขาอ่ะอาจจะมีความรักชอบคุณอยู่ก็ได้นะครับเนี่ย และในเรื่องความรักอ่ะความมั่นคงในจิตใจไม่ใจร้อนกันมากเกินไปและการช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ระหว่างกันของพวกคุณน่ะมันก็จะช่วยสร้างความสุขที่ดีทางความรักให้แก่คุณได้นะครับ แล้วบางท่านนะอาจจะกำลังรอคอยในการมาของคนรักอยู่ก็ได้อะส่วนคนโสดเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยรีบร้อนในการมองหาความรักสักเท่าไหร่นะครับแต่จะรอคอยกับความรักที่ดีและมีความเหมาะสมตรงใจคุณจริงๆมากกว่านะครับโอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ